สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแจกไอดีร้านข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะคะทุกคน นี่ แจกร้านข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวแต่งตัวแป๊บ <laughs> เอ้ย ใส่ไม่ได้ อ๋อ ลืมไป แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน รอก่อน เดี๋ยวมันจะ เอ๊ะ ไม่ต้องตัดภาพแล้ว <laughs> โอเค ใส่หมวกแป๊บ อุ้ย จะมาแจกร้านข้าวเหนียวมะม่วง ที่จะต้องแต่งตัวก่อน หมวก เอ้ย สีดำ ว้าย ไม่ใช่ เออ สีดำเข้ม โอเค แค่นี้ ไป เดี๋ยวแจกไอดีร้านข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะทุกคน ร้านข้าวเหนียวมะม่วง อุ้ย เลย ไปอยู่ตรงนี้ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับทุกคน มีคนขอไอดีนะครับทุกคน แล้วก็จะมาแจกไอดีกันนะครับทุกคน แจกไอดีก่อน แน่ ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าอยากเซฟได้ก็กดทั้งสองอัน ถ้าไม่อยากเซฟก็ให้กดอันใดอันหนึ่งนะคะทุกคนนะ หรือไม่ต้องกดเลย เอ้ย แต่มันต้องกดอันใดอันหนึ่งนะคะทุกคน เอ้ย ไม่ต้องกดก็ได้นะคะทุกคน ถ้าไม่กดเนี่ยมันจะเซฟไม่ได้ แต่ถ้ากดมันจะเซฟได้นะคะทุกคน ถ้ากดทั้งสองอันเลยเนี่ย แล้วอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วย นี่ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นไอดีให้เรานะคะทุกคนนะ มา ไอดีมาเลย ไอดีคือ 381654519501600 นะคะทุกคนนะ นี่นะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะทุกคนนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนนะ มาแจกไอดีเฉยๆ บ๊ายบาย